ก็ จะมีคน3คนที่อยู่ในทุ่งนาในชุมชนนี้แหละ มีปู่ด้วยรวมตัวอยู่ด้วย แล้วท่านก็ให้กางออกแล้วก็จะมีฝนตก ตกก็ตกไม่หนักนะ สุดท้ายก็ กางเสร็จก็จะเป็นเหมือนศาลาเลย แต่ไม่ใช่ว่า เป็นสังกะสีหรือเป็นหญ้าคาอะไรแต่จะเป็นผ้า นะเป็นผ้าเหมือน เอาอะไรมาครอบแล้วก็บังไม่ให้ฝนเปียกคนสองคนนั่งอยู่ในร่ม แล้วก็ปู่ก็วิ่งฝ่าสายฝนก็ไปอยู่ด้วยไปพักด้วย แล้วเกิดฟ้าผ่าลงมา ใส่บ้านเรือนเละหมด ไม่รู้ว่าบ้านตรงไหน ก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านนั้นด้วย ก็เกี่ยวกับโทรศัพท์ปู่ด้วยเนอะ เพราะปู่นี้ไปเสียบโทรศัพท์ไว้
อืม
ในบ้านแถวๆที่ฟ้าลงนั่นแหละปู่ก็กลัวใช่ไหมก็วิ่งออกจากร่มไปกลัวว่าฟ้าจะลงใส่โทรศัพท์ แต่ฟ้าก็ลงมาจริงๆพอปู่หยิบโทรศัพท์มาก็ฟ้าลง
ฟ้าลง
ใช่
โอ้
มันเป็นอย่างนี้
ครับเกี่ยวกับเบอร์ปูหรือเปล่าเดี๋ยวเขาดูเขาแวบๆได้นะ โอ
เกี่ย้วด้วยต่องวดนะ
โอ้ยเสียดายปูน่าจะฝันงวดก่อนเนาะ819พอดีเลยเนี่ย
เดี๋ยวฝันต่องวดนะ หลังจากหวยออกแล้ว ฝันเห็นอย่างนี้
โอ้หลังหวยออกแล้วบ่ปู
หลังหวยออกแล้ว
แต่ฝันก่อนจะพอดีเลย19เนี่ย
<laughs> ปู่คิดว่า ไม่ใช่ว่า จะพาลงใส่โทรศัพท์แล้วเหรอก็เลยวิ่งออกจากร่มที่พระอินทร์ท่านให้มาสองใบอะนะเป็นร่มสวย ฟ้าผ่าเสร็จก็จะมีแสงสว่างจ้า ทั้งท้องฟ้าเลย ฝนก็หยุดตกปู่ก็ ตกใจตื่นมาอ๋อ ฝันนี่นะคิดว่าเป็นเรื่องจริงนะอันนี้ฝันนี่ ก็ใกล้ ก็ ฝัน ถัดจากคืนที่ฝันฟ้าผ่าก็มาฝันเห็นสะพานนี่แหละ ผ่านมา2 วันก็มาฝันเห็นสะพานที่ปู่บอกนั่นแหละที่ว่าขับรถคันสีเหลืองตกสระนั่นแหละถอยตกสระเองนั่นแหละ
แต่จำทะเบียนไม่ได้เลย
จำมองไม่เห็นเลยว่าทะเบียนอะไร จะเป็นจำได้ว่าเป็นรถกระบะสีเหลืองสีเหลืองอารามเลย อยู่ๆก็ติดเครื่องเองแล้วก็ถอยลงสระ
ลงสระ สระลงน้ำ
สระลงน้ำไปเลย
น้ำหนึ่ง รถกระบะก็4 ล้อ41
กรวยก็สีด้วยนะ
โอ้ก็สี่ นะครับ ก็
มี
เลขก็ประมาณนี้ ก็มาหาปูอีกเช่นเคยเด้อ วันก่อนปูก็ฝันได้กุญแจ
ได้กุญแจ
เงินทองหนึ่งอัน
หนึ่งอัน
กุญแจโอ้เสียดายนะปูเนาะกุญแจไ
ไขสมบัตินะ
ขสมบัติ
ไขสมบัติเงินสมบัติทอง 5977ก็เป็นหนึ่งได้เนาะ
ครับ
มันก็แค่นั้นแหละเลขมันถ้ารู้จักซื้อมันก็ได้รู้จัก ถ้าดวงมีเนาะ
ครับ แล้วแต่ดวงนะปู่เนาะ
แล้วแต่ดวง
ปู่ก็เขียนให้ไม่ได้
ก็ไม่รู้จะยังไงเนาะก็ ปู่ก็ให้แค่ปริศนาในการนิมิตฝันอะไรก็ไปตีเอากันเองเนาะ
ก็เนาะเป็นความฝัน
เป็นความฝัน
อันนี้ปู่ก็ฝันอีกแหละ
นี่ก็ฝันอยู่ ฝันว่า <coughs> ปู่ก็นิมิตว่าขับรถคันสีเหลืองกระบะสีเหลืองเนาะ ข้ามสะพานไม้แผ่นใหญ่หนึ่งแผ่น เป็นแผ่นนะ
ครับ
เป็นแผ่นไม้เลย ขับรถข้ามไปแล้วมันก็จะมีสระ อยู่สระใหญ่ด้วยนะเป็นแหล่งน้ำใหญ่เลย ที่ปู่ข้ามไปก็จะมีรถ สีดำคันยาวคล้ายๆรถบัสหรือรถอะไรไม่รู้เนาะในนิมิตก็มีผู้คน นั่งมากับรถนี่จะปีนขึ้นมาบนเขานี่แหละ บนที่สูงนั่นแหละอ่ะพูดง่ายๆไอ้ตรงที่สะพานที่ปู่ข้ามนั่นแหละ มันก็จะมีกรวยอยู่4อัน นะกรวย4อันนะ กันไม่ให้รถผ่านแต่ว่าปู่บอกว่าอ่ะเปิดสิ เปิดให้เขาผ่านมาอย่างเงี้ย รถนั้นก็บืนขึ้นมาแล้วก็พอดีชะลอให้เจ้าพนักงานเขาไปเอากรวย4อันนี้ออกจากถนนที่ปิดกั้นไว้ ปู่ก็จอดรถลงมาก็ไอ้แผ่นไม้นั้นมันก็ฟาดลงมาที่ปู่ก็หลบทันนะไม่โดนเนอะไม่โดนทีนี้ก็มันก็ จะมี รถจะปีนขึ้นก็ปีนขึ้นไม่ได้ เอากรวยออกแล้วนะกรวย4อันเนี่ยที่เขาไปกั้นเนี่ย เจ้าพนักงานก็อยากจะช่วยให้รถนั้นขึ้นมาได้แต่ปู่ก็อยากจะช่วยพอดีก็ รถมันติดนะรถที่ปู่นั่งมาเนี่ยขับมาเนี่ย ก็ติดเองแล้วก็ถอยหลังลงคลองไปลงในสระที่พูดถึงนี่แหละที่เห็นนี่แหละ
อืม
ในสระนี้ก็จะมีแต่ควายทั้งนั้นเลยอยู่ในน้ำ แล้วก็ รถปู่ที่นั่งมาขับมานี่มันก็จะเป็นสีเหลืองคันเหลืองสีทองอาราม ก็ลอยอยู่ในน้ำปู่ก็ยืนดูทำยังไงจะเอารถขึ้นได้ทีนี้มันก็ จะให้ใครช่วยก็ช่วยไม่ได้เดี๋ยวปู่ก็เลยตกใจตื่นก็ฝันไม่ยาวนะ
ครับ
มีแค่นี้แหละฝัน
อ๋อ
จะมีกรวย4อันนะ
กรวยสี่
ที่เขาไปตั้งกั้นรถในถนนแล้วก็มีแผ่นกระดาน อันหนึ่งใหญ่ประมาณหน้าเนี่ยน่าจะประมาณ ถ้านับเป็นนิ้วก็น่าประมาณ5ไม่ต่ำกว่า500นิ้วอ่ะ
อ๋อ
ไม่ต่ำกว่า 5นะแต่จะมี
กรวยสี่
คนที่เห็นชัดจริงๆก็คือเจ้าหน้าที่2คนเจ้าพนักงานที่เขา ดูแล ป้อมตรงนั้นดูแลไอ้ถนนที่ว่าจะ ให้รถขึ้นหรือไม่ให้รถขึ้นนี่จะมีอยู่สองคนเนาะ แล้วก็3คนกับปู่ ที่จะไปช่วยรถคันนั้นขึ้นมาปีนขึ้นมาแต่ว่ามันช่วยไม่ทันละ
ครับ
เพราะว่ารถนั้นมันไหลลงไปเหมือนเดิมรถที่บรรทุกคนมาเยอะแยะ
อื
รถสีดำเมี่ยมเลยดำยาวเหมือนรถไฟ
ม
อย่างนั้นแหละ
ครับ
ลองคิดดูว่าถ้าจะเป็นในเรื่องของ เลขอะไรปู่ก็บอกไม่ถูกเนาะว่ามันเป็นเลขอะไร นะ
ครับ
ก็คนสามคนที่มองเห็นชัดรวมทั้งปู่ด้วยตัวปู่ด้วย อย่างเงี้ยกรวยสี่อย่างเงี้ย
อืมกรวยสี่
กรวยสี่แล้วก็รถ คัน สี เหลืองอารามนี่ก็ไหลถอยลงสระใหญ่ไปอย่างเงี้ยนะ
ครับ
สระน้ำก็มีแต่ควายทั้งนั้นเนี่ยอยู่เต็มไปหมดในน้ำนั่น แล้วก็ไม่จมนะ รถคันนั้นไม่จมจะลอยอยู่ เหนือน้ำนั่นแหละ
ครับอันนี้ความฝันนะปู่เนาะ
ความฝันฝันแค่นี้เมื่อคืนนะฝันอย่างนี้
แต่ที่มีฝันก็เห็นบ่อยคืองูนะปู่เนาะ
คืองูอันนี้ก็
ทำไมเห็นบ่อยจังปู่ตรงนี้
นั่นสิตั้งแต่ ได้หุ่น องค์หลวงปู่มาตั้งใต้ ร่มโพเนี่ย ก็จะเห็นบ่อย ที่ปู่ นั่งดูแล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆเนี่ยงูมายังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
เขาก็จะเลื้อยขึ้นไป มุดใต้ฐานหลวงปู่นั่นแหละ
หายไปนั่น
ปู่ก็หายไปนู่นเลยในใต้ฐานปู่นั่นแหละ ปู่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะแต่ว่าถ้าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของธรรมชาติมันก็คืองูนั่นแหละเนาะแต่ว่าถ้าเราคิดมีญาณคิดลึกไปหน่อยก็เอ๊ะแต่ก่อนนี่ ไม่เคยมีงูอะไรจะเลื้อยมา
ครับ
แบบนี้บ่อยอะไรเงี้ยตั้งแต่มี องค์ รูปองค์หลวงปู่มาตั้งเนี่ย งูก็จะมาบ่อย
แล้วเป็นที่โล่งๆทำไม
เป็นที่โล่งๆด้วยมันไม่ใช่ที่
รกที่จะต้องมา
ใช่ที่เขาจะต้องเลื้อยมาให้เราเห็นอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นที่โล่งอะงูธรรมชาติที่ไหนล่ะจะกล้าเลื้อยเข้ามา
ปู่ศาสตร์ปู่ยังดีเนาะ
ปู่อย่างดีเลย
อืม
นั่นแหละ บางทีปู่ก็ถ่ายไว้อยู่เนาะ
ก็ตรงที่หลวงปู่จะเป็นปู่เรียกอะไรนะพญานาค
ใช่
สององค์สองตน
สององค์ใช่
ปู่ทำเองกับมือเลย
ทำเองกับมือนะ สร้างเองกับมือนิมิตเห็นก็ทำไป
นิมิตให้ทำมาปู่
ใช่
อืม
มันเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไปมันก็ ไม่ใช่ว่าทำแล้ว ดวงจิตเราจะอับหรือมืดบอด ไม่ใช่เมื่อทำเสร็จดวงจิตเราก็สว่าง มันเป็นอย่างนั้น
ทั้งที่ปู่ก็อัดไม่เป็นแบบนี้นะ
ใช่ ถ้าเราไม่ทำสิ มันทำให้ดวงจิตเรามืด กังวลอยู่งั้น เมื่อทำเสร็จแล้วมันก็สว่าง ดวงจิต
ปู่ใช้ดูงู
เนี่ย มันเป็น สถานที่ที่เขาต้องให้เราเปิด ให้รู้ว่ามันคืออะไร ที่ตำหนักปู่ศาลปู่
อ๋ออันนี้ปู่เห็นงูใช่ไหมคะปู่
ปู่องค์หลวงปู่ใช่ใช่ ไปแล้วนะฮะขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปที่ศาลไปที่องค์หลวงปู่สวงเนาะ
อืม อืมชัดไหม ขึ้นไปแล้วนะครับมุดเสือไปแล้ว
ยังไม่เห็นเลยค่ะปู่ อ๋อปู่ได้ถ่ายคลิปไปด้วย
อืม เสือไปแล้วนะครับ
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะปู่
ใช่ใช่
นี่มาแล้วปู่นี่
อืม
นั่นๆๆขึ้นไปแล้ว
ไปไหนจะไปไหนเอาขึ้นไปเอา
อืม
ขึ้นไปนะตอนนี้ก็ ปูไปแล้ว
นั่นขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วนะน่านเข้าไปใต้ฐานปูแล้ว มองไม่เห็นแล้ว ไปตรงไหนแล้ว
ออกมาหรือยังคะปู่
ไม่รู้ว่าเขาออกหรือเขาอยู่งั้นนะ
อืม
อืม